อัญชันต้นเดียวเก็บได้เยอะมากเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์บ้านสวนเราฝันค่ะ เช้าเช้าดอกไม้สดชื่นเนาะ ดอกแพรเซี่ยงไฮ้บานรับอรุณ พอแดดออก นางก็บานค่ะ ส่วนอัญชันของบ้านสวน ก็ออกดอกเต็มเลยค่ะ เยอะไปหมดเลยค่ะ นู่นข้างหลังนู่นก็มี ออกดอกเยอะมากเลย ออกดอกแข่งกับออมแซบค่ะ หรือเบญจรงค์ห้าสี ตอนนี้มีทั้งขาวทั้งม่วงค่ะ เยอะไปหมดเลย เห็นไหมคะ ดอกสีขาวก็เยอะ ดอกสีม่วงก็แยะ สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเช้านี้ป้าส้มพามาเก็บอัญชันนะคะ จะเก็บอัญชันไปตากแห้งค่ะ ไว้ทำน้ำอัญชันเนาะ เห็นมีเยอะค่ะ อดใจไม่ได้ ก็ต้องเก็บค่ะ ดอกอัญชันสีน้ำเงินนะคะ สีจริงๆเขาคือสีน้ำเงิน แต่ว่าเราเห็นเป็นสีม่วง เพราะว่า เขา มีแสงตกกระทบค่ะ มีแสงตกกระทบเราก็จะมองเห็นเป็นสีม่วง แต่ถ้าเราดูตอนที่เขาอยู่ในร่ม เขาก็เป็นสี สีน้ำเงินค่ะ อัญชันต้นเดียวเก็บได้เยอะมากเลยค่ะ แค่นี้คงพอแล้วแหละ เดี๋ยวเราเอาไปตากแห้งกัน เอาไว้ทำอัญชันน้ำมะนาว หรือเอาไว้ทำสีขนมค่ะ เดี๋ยวเราไปตากกันเนาะ ดอกอัญชันตากแห้งเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเก็บใส่กล่องกันเนาะ เอาไว้ทำน้ำดอกอัญชันน้ำมะนาว เก็บใส่กล่องกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บได้หนึ่งกล่องเล็กๆ ก็ต้มได้หม้อหนึ่งเนาะ บ๊ายบายค่ะ